วันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตของพี่เลย
หมายความว่าอะไรอ่ะอาบีทำอะไร
พี่อีกแล้วใช่ไหมอะ
ไม่เขาไม่ได้ทำอะไรพี่เลย
ถ้าอย่างนั้นมันเป็นอะไรล่ะ น้ำเสียง
แบบนี้ฉันเลยรู้ว่าสภาพจิตใจพี่กำลัง
ย่ำแย่บอกฉันมาเถอะนะพี่
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว พี่ไม่มีอะไรเหลือแล้วรัชนา
ทำไมพี่พูดแบบนั้นน่ะอะไรจบสิ้น
บุญบุญกำลังจะแต่งงาน รัชนาเธอก็รู้ว่า พี่ไม่เคยต้องการอะไรมากมายในชีวิตพี่เลยนะ พี่มีความสุขตามอัตภาพเท่าที่พระเจ้าประทานมาให้พี่หวังเสมอว่าจะมีชีวิตอย่างเรียบง่ายมีครอบครัวที่มีความสุขแต่ว่าในวันนี้ ความหวังทุกอย่างของพี่มันพังทลายเรียบร้อยหมดแล้วพี่ไม่เหลืออะไรเลย บุญบุญกำลังจะเป็นของคนอื่นไปแล้วรัชนา โดยที่พี่ทำอะไรไม่ได้เลย สมควรแล้วล่ะเพราะว่าคนที่ไม่กล้าสู้เพื่อความรักของตัวเองก็ต้องสูญเสียมันไปง่ายๆแบบนี้ ที่หลายคนพูดคงจริง พี่ไม่มีค่าคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิตพี่มันเป็นพวกขี้แพ้ขนานแท้ เก่งแต่เรื่องคนอื่นแต่พอเป็นเรื่องของตัวเองเนี่ยพี่ก็กลับเอาตัวไม่รอดซะอย่างนั้นพี่เป็นคนไม่เอาไหนอย่างที่เขาว่ากันจริงๆอะ
อ๋อเขารักบุญบุญเหรอเนี่ย <laughs> แหมหักมุมได้อีกนะ เรื่องนี้ต้องถึงหูอาเลีย ไม่ ต้องไม่ใช่อาเลีย เพราะตอนนี้ต่อให้บอกอะไรก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ฉันจะใช้ประโยชน์จากความลับนี้ยังไงดีนะพี่อย่าโทษตัวเองเลย
จะไปสนคำคนทำไมอย่าเก็บมาคิด
สิคะใครจะไปรู้จักตัว
พี่ได้ดีเท่าตัวพี่เองอะ
ลืมบุญบุญซะแล้วจำไว้พี่ไม่ใช่พวกขี้แพ้
ฉันเองก็รู้จักพี่ดี
ใครก็ตามที่ได้แต่งงานกับพี่คนนั้นจะต้องเป็นคนที่โชคดีมากๆบุญบุญน่ะไม่มีแต้มบุญพอ
เลยไม่ได้แต่งกับพี่ยังไงล่ะ
กลับบ้านเถอะนะ
กลับบ้านเถอะค่ะพี่
จ้ารัชนา พี่จะกลับเดี๋ยวนี้ มันไม่จำเป็นต้องอยู่แล้วนี่
สุริตไปไหนนะ เขาต้องรู้สึกแย่ที่ได้รู้ได้เห็นเรื่องเมื่อกี้แน่ๆเลย ยังไงซะ ฉันต้องอธิบายให้เขาฟังก่อน
ยายแว่น ยายแว่น นี่ จะข้ามถนนหรือไงหันซ้ายขวาอยู่ได้อย่าบอกนะว่ามองหาผมอะ
เปล่าซะหน่อยฉันตามหาสุริตน่ะเขาไม่รู้อยู่ที่ไหน
เขาไม่หลงจนกลับไม่ถูกหรอกนะนี่ผมมีเรื่องสำคัญมากต้องคุยกับคุณ
เดี๋ยวนี่ก็เรื่องสำคัญเหมือนกันนะแล้วถ้าเขากลับไปแล้วล่ะ
จะมีเรื่องอะไรสำคัญกว่าเรื่องของผมอีกแล้วคุณไม่รู้หรอกว่าแต่ว่ามีคนเรียกร้องอยากเจอคุณนะคนดวงแข็งที่พิชิตใจผมอะตามมาเร็ว
สุริตจะรีบไปไหนนะ ทำไมรีบนักล่ะ
เออ จะกลับบ้านครับ
ไวจัง ปาร์ตี้เพิ่งเริ่มแท้ๆเลยนะ
ครับแต่ผมเพิ่งนึกได้ว่าผมมีงานสำคัญที่ต้องรีบไปทำนะครับ
คุณครูที่รักงานสำคัญอะไรต้องรีบทำหลังเที่ยงคืนวันปีใหม่จ๊ะ
รัชนา น้องสาวผมตอนนี้เธออยู่บ้านคนเดียวผมต้อง รีบไปดูแลเธอนะครับ
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรหรอกนะ อยู่ด้วยกันอีกนิดนึงนะ ให้โอกาสฉันขอโทษคุณหน่อย เรื่อง คลิปนั่นน่ะยกโทษให้ฉันได้ไหม ฉันขอโทษจากใจฉันเลยนะ ฉันเสียใจจริงๆ ไปเถอะกันนะมา ขอโทษนะคะ
Yes ma'am
ขอสองแก้วค่ะ
นี่คุณ
อ๋อครับ
ผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์
อย่าห่วงฉันรู้ฉันแค่จะสั่งน้ำผลไม้สองแก้วนี่น้ำผลไม้นะจ๊ะ
ครับผม
แค่น้ำผลไม้
ได้ครับ
Thank you รับไปสิ
ขอบคุณ
วันนี้ครอบครัวเป็นสุขสักทีนะ บ้านนี้มีแต่ข่าวดีๆทั้งนั้นเลยผู้รับกับบุญบุญก็กำลังจะแต่งงานกันด้วยล่ะ ว้าว บุญบุญดู happy สุดๆเลยว่าไหม